นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าแต่เทพบุตรเทวดาอากาสะเทวดาลุกขะเทวดาภุมมะเทวดา ตลอดจนอินพรหมย่อมยักษ์พุทธนาคน้ำปรไมไอสวนที่รักสมรักษาอยู่ตะเวนตกตะเวนออกขอกใต้และหนเหนือเอียงกระสัง จงมาเป็นสักขีพยานว่ามือนี้ ภายในหมายมีพระครูอดุลจันทคุณเจ้าอาวาสวัดกลางอุดมเวทเจ้าคณะตำบลพนมไพรเขตหนึ่งเป็นเก่าเป็นประธานภายนอกหมายมีท่านนายอำเภอพนมไพรเป็นเก่าเป็นประธานพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนทุกกรรมทุกฝ่าย มีจิตสัตทงศรัทธามาบอกมากล่าวมาเล่ามาแจ้งต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าปู่พญานาคเจ้าปู่พระ พระมหาธาตุว่ามือนี้ ผู้มีจิตศรัทธา ได้น้อมนำมาซึ่งวัตถุมงคลต่างๆเพื่อมาบอกมากล่าว ว่าลูกหลานสิยกเสาเอกเสาโททั้งสี่ต้นสี่มุมสี่แก่เพื่อบูชาเทวดาในทิศทั้งสี่แล้วกะ สิเฮ็ด หนามุกนี่ให้มันผสมสมหนาสมตาขององค์พระมหาธาตุแล้วก็สิให้เสร็จให้เฮ็ดให้เสร็จโดยเร็วที่สุดขอเทพบุตรเทวดาอากาสะเทวดาลุกขะเทวดาภุมมะเทวดาซอยแผ่เมตตาซอยขจัดปัดเป่า สิ่งต่างๆอุปสรรคต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นขอให้การก่อสร้างที่นี้ได้รับความร่วมมือจากทุกกรรมทุกฝ่าย ขอให้ประสบผลสำเร็จในการสร้างที่นี้ขอคุณงามความดีความตั้งจิตตั้งใจ ขอบุญกุศลที่พวกผู้ขาได้สั่งสมอบรมไว้บ่ว่าสิเป็นสร้างในชาติที่แล้วที่สร้างในชาติปัจจุบันนี้ก็สร้างด้วยดวงจิตอันผ่องใสดวงใจอันผ่องแผ้วด้วยบุญกุศลที่พวกผู้ขาได้สร้างไว้แล้วจงส่งผลให้การประกอบพิธีในเทื่อนี้ประสบผลสำเร็จและก็ขอให้การสร้างองค์นาองค์พระมหาธาตุสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเป็นน้ำสื่อน้ำเสียงมาสู่ วัดกลางอุดมเวทขอบุญกุศล ที่โยมได้ตั้งจิตมาจากไกลตั้งใจมาจากบ้าน จงส่งผลตอบแทนให้ประสบผลสำเร็จได้นึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดที่ประสบผลสำเร็จบ่ว่าจะเป็น บ่ให้ผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้วก็บ่ให้ผิดศีลธรรมขอให้การประสบขอให้การปรารถนานั้นประสบผลสำเร็จตาวะเทวจยเมตตาภาอุตุปมานังอจิกิตพัง ทิวาสภาโกอจิกิตโพสังคีติกิตปาจตารโนนิสยาจิกิตปาจตาริจักรณิยานิจิตบานิติปิเดยโลปโปจนังนิสยปปจตตเต ยวาจิวังอุสหกริกระโปสังกปตังเตสปตังนิมันตนังสลากปตังปกิกังอุโปสิกัมปติปติกัมปังสกุรเจวรังนิสยปปัจจา ตตเตยวาจิวังอุสหกริกระโปโคมังกปติกังโกสยังกัมปรังสานังปัง กรุกมรเสนะสนังเนสยปปจตตเต ยาวาจิวังอุตากรกระโปคุมกับกตสปินวันนิตังตละมทุปานตปสัมวันนภิกุณเมตุโนธรรมโมรปริเสวิตพลธรรมโสเตระชานกตายปิ โยปิกุมิตนธรรมปริเสวติสมโนโหติสกยปุรุปุรังคารสัมพุโตสัมพุโตทิปตุตโมพุทธัมมังคารมากัมมัสสปตุขปมุญจเรธัมโมมังคารสัมพุโต ขภิโรตุตโสนุธัมมัมมังคารมากัมมัสสปปยาปมุญจเรสังโฆมังคารสัมพุโตวรทักขิเนโย อนุตตรสังฆมังคารมากัมมัสสปโรคปมุญจเรยนปรานังนวังนติสัมปมังวิรตกิตยติเกวสมิติกินวิวสิตนมัตุจกุมตตสริมโต ทิกิตปินมัตุสัพพพุทธานุกเปโนเวสพุสานมัตุนะหตกสัตตปติโนนมัตุกกุสันตมรเสนบบันติโนโกนากมนัสนมัตุปรมัสสิมโต กัตตปัสสนมัตุเวตัสสัพพเสงกิรสตนมัสสกพุทธสัสริมโตเยมตมังเตเสสิสัพตุขปนุตนัง เยจะเป็นนิพุทธโรเกตตังบุตตังปัสสุเตจนะปิสุนะหันตังตัสระไหเตวนุสานังเตวโคตมวิชาจารณสัมปนัง มหันตังวิสารตังวิชาจารณสัมปนังพุทธัมมะโคมันตามโคตมันติ